ทดสอบฟิล์มกระจก ABLEMEN สำหรับ iPhone 14
วันนี้เราจะมาท้าพิสูจน์ความอดทนของฟิล์ม ABLEMEN ด้วยกล่องสุ่มนี้อะไรอ่ะ ทุกคนเขามี challenge ด้วย ทุกคนเห็นปะพูดจริงๆนะอันนี้ออกแรงจริงนะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่องของ Zermile Channel นั่นเองนะคะ ตามชื่อคลิปเลยทุกคนว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ทุกคนคืออยากให้ดูสภาพโทรศัพท์ของไมค์ตอนนี้มากก็คือหน้าจอฟิล์มคือเละไม่ไหวเนี่ยคือมันแตกแล้วแบบเละแล้วเละอีกอะใช้อันไหนก็คือไม่รอดอะอันนี้ก็คือสภาพโทรศัพท์แบบจริงๆนะทุกคนใช้งานจริงคือเปลี่ยนฟิล์มมาหลายรอบมากเปลี่ยนเท่าไหร่ก็คือแบบ แตกเละไม่ไหวและเนื่องจากสภาพโทรศัพท์ของไมค์เป็นแบบนี้นะคะทางแบรนด์ ABLEMEN เขาก็เลยส่งฟิล์มมาให้คือน่ารักมากๆทุกคน แต่เขาไม่ได้ส่งมาเป็นแบบธรรมดานะทุกคนเขาส่งมาเป็นแบบนี้เลยทุกคน ส่งมาเป็นแบบกล่องสุ่มจ้า
ก็คือมาเป็นแบบกล่องสุ่มเลยค่ะทุกคนมีขอให้เราได้พิสูจน์เลยว่าฟิล์ม
คือทนแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเนี้ยมีอะไรบ้าง
และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องสุ่มที่เราจะมาท้าพิสูจน์กันในวันนี้ไปเป็นเริ่มทดสอบกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะนำตัวฟิล์มของ ABLEMEN มาตัดกระป๋องให้ขาดเพื่อทดสอบความแข็งแรงของฟิล์ม
ล่าสุดก็คือตัวกระป๋องแบบเหมือนจะขาดแล้วขอบฟิล์มก็คือยังไม่เป็นไรมีถลอกนิดหน่อยไม่แตกไม่หัก ทนเวอร์มาก แล้วทุกคนขาดแล้ว เอ้ยทุกคน กระป๋องก็คือขาดเลยดูดิ ขาดเลยแม่ จริงจังมากเวอร์น้องตัดกระป๋องได้อ่ะคิดดูไปหั่นหมูที่บ้านได้ไหมเนี่ย
ต่อมาขั้นตอนที่ 2 เราจะใช้ปากกายิงแสงสีฟ้าในแผ่นทดสอบระยะประมาณ5เซนติเมตรน้องจะเปลี่ยนสีแบบนี้ แล้วเราจะทดสอบอีกครั้งโดยการเอาแผ่นฟิล์มมาคั่นกลาง สังเกตว่ารอบนี้แผ่นทดสอบจะไม่เปลี่ยนสีนะคะทุกคน ถ้าได้ผลลัพธ์แบบนี้แสดงว่าแผ่นฟิล์มของ ABLEMEN สามารถป้องกันแสงสีฟ้าได้ ต่อมาขั้นตอนที่ 3 รอบนี้เราจะใช้คัตเตอร์เลยทุกคนกรีดลงบนแผ่นฟิล์มของ ABLEMEN เพื่อทดสอบการกันรอยขีดข่วนของฟิล์ม มาดูกันแบบชัดๆ อันนี้คือไม้กดแบบออกแรงมากๆนะทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไม่มีรอยเลย ต่อมาขั้นตอนการทดสอบที่ 4 นำฟิล์มของ ABLEMEN มาโค้งงอแบบนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวมายจะขึ้นเปรียบเทียบระหว่างฟิล์มธรรมดากับฟิล์มของ ABLEMEN ว่าแตกต่างกันแค่ไหน
เทียบให้ดูชัดๆอีกรอบนี่ชอบมากเลยตัวฟิล์มเขามีความยืดหยุ่นมากๆเลยทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมคือไมค์งอแบบงอสุดๆแล้วนะเขามีความแบบว่าแข็งแรงมากๆเลยอะสามารถยืดหยุ่นได้ดีมากๆไม่แตกไม่หักเลยแต่ตัวอื่นที่ไมค์เอามาทดสอบนะคะก็คือแบบแค่แบบงอนิดเดียวก็หักไปแล้วนี่ อะไรอะ ทุกคนเขามี challenge ด้วยทำฟิล์มตกตอนเล่นสเก็ตบอร์ดในหนึ่งท่า เอาแล้วไงนี่เราต้องไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันแล้วใช่ไหมโอเคในเมื่อทางแบรนด์เขาท้ามานะคะเดี๋ยวไมค์จะจัดให้ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันแล้วก็มาดูกันว่าจะทนจริงไหมไป
และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการทำ challenge ของเราในวันนี้นั่นเอง มาเริ่มเลย
อ่ะทุกคนนี่ก็คือสภาพฟิล์มหลังจากตกไปประมาณ 4-5 รอบได้ นี่มาทดสอบประมาณ 4-5 รอบเลยนะไม่มีรอยเลย โหตัวนี้คือทนจริง ไม่คิดว่าจะทนขนาดนี้แหละทนมาก บอกเลยแนะนำ
สำหรับใครที่สนใจน้องจะเป็นรุ่น 3D Corning ใสลงโค้งอเมริกากระจกเดียวกับหน้าจอ iPhone มีความแข็งแรงมากกว่าเดิมถึง 5 เท่า รองรับแรงกระแทกสูงสุด 3 เมตร Blue Light Cut ป้องกันแสงสีฟ้าช่วยลดอาการปวดตาได้ Corning Gorilla Glass แท้จากอเมริกา
เพิ่ม ได้
ตัวฟิล์มลื่นและใสมากสัมผัสเหมือนหน้าจอจริง ตัวนี้รับประกัน 1 ปี ใครสาย adventure หรือว่าสายกิจกรรมบอกเลยว่าเหมาะสุดๆ
และนี่ก็คือการทดสอบทั้งหมดของเราในวันนี้นั่นเองนะคะทุกคน เอาจริงไม่คิดว่าจะทนขนาดนี้ ดีจริงของ ABLEMEN เดี๋ยวมาจะทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะทุกคน บอกเลยว่าเรื่องความทนนะ ยกให้ฟิล์มของ ABLEMEN เลยดีจริงๆ ทุกคนไปลองใช้ดู เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะไปหาสั่งซื้อกันได้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย